รอบค่ำครับ รอบดึกวันนี้หน้างานแมคโครเล็ก เมื่อช่วงบ่ายนี้ไปกู้รถตัดอ้อย ไปดึงรถตัดอ้อยให้ทีมงาน ตกค่ำมา <laughs> แมคโครเล็กตัวเองครับร่วงครับ ลงมาเกี่ยก้นบ่อ ว่าจะตักขี้เลนขึ้นไม่รอดครับ เละเกิน ขึ้นไม่ได้ครับ ลื่นขี้เลนตัวเอง ก็เลยต้องรอพี่ใหญ่ครับ รอ SK 140เข้ามาช่วย พอดี 140 ติดงานครับ เพิ่งจบงานตอน 2 ทุ่ม ก็เลยต้องได้จอดรอ เพราะว่าดิ้นไปก็มีแต่เปลืองแรงทิ้งครับ ช่วยกันเต็มที่ครับงานนี้ ความชันของบ่อประมาณ 45 องศา ประมาณ 40-45 องศาเห็นจะได้ครับ แต่ชันนะไม่ใช่ปัญหาหรอกเรื่องความชัน แต่ปัญหาคือมันลื่นครับ ขึ้นมาถึงครึ่งทาง จะปล่อยมือออกมาเกาะขึ้นใหม่ก็ลื่นลงมาอีกมาอยู่ตำแหน่งเดิม ตอนนี้กำลังเติมพลังครับ เติมน้ำมันเข้าไปแล้ว เมื่อช่วงบ่ายเติมไป 18 ลิตรหมดอีกแล้วครับ
ไปจังซี่แหละที่ลุยจังซี่แหละที่ตัว
ครับผม
ถอยถอยลูกถอยถอย
ดีนะครับที่เป็นคันเล็ก ถ้าเป็นคันใหญ่เนี่ยลำบากใจเลย คูโบต้า 5.5 ตันครับ ตกหลุม <laughs> โอ้ ชีวิตแต่ละวัน หนักอยู่ครับท่านผู้ชมวันนี้ หลายเรื่องหลายปัญหาหลายเรื่องราวเข้ามาในชีวิต แต่ไม่เป็นไรครับ กลับบ้านไปได้เห็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา กินข้าวนอนพัก มีแห้งใจมื้ออื่นก็สู้ต่อครับ คิดอะไรมากมายชีวิตคน ต้องมีเผ็ดบ้าง เค็มบ้าง เปรี้ยวบ้าง หวานบ้างครับ จะให้หวานทุกวันเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะให้หวานทุกวันก็คงไม่มีรสชาติชีวิตครับ ต้องมีเผ็ดบ้าง เค็มบ้าง เป็นธรรมดา เจอทั้งคนดีไม่ดี เพราะทุกคนที่เข้ามาในชีวิต ไม่มีใครเข้ามาธรรมดาครับ
แม่นพ่อไปอาบน้ำก่อนเด้อ
ครับ เอานอนหลับฝันดีครับพ่อ มื้อนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแผนก่อน <laughs> ครับ ตมหลายโพด จบภารกิจครับวันนี้ ขอพักผ่อนก่อน พักสมอง พักเอาแรงก่อน วางแผนใหม่ครับ โอ้ ไม่เห็นเลยเนาะ ไฟฉายผมเนี่ย ครับ จบไปด้วยภาพสวยๆ ครับ ยืนแพ็คคู่ สองพี่น้อง